สวัสดีจ้า วันนี้ก็จะเดินทางไปที่ เกาะยาวน้อยนะคะ เกาะยาวใหญ่เกาะยาวน้อยกำลังจะลงเรือ ดูท้องฟ้ามืดครึ้มมาฝนก็ตกตั้งแต่เมื่อคืน เดี๋ยวพอไปถึงโน่นเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะคะ สวัสดีจ้า ตอนนี้เรือกำลังจะไปเกาะยาวนะคะ บรรยากาศดีมากข้างนอก แต่ว่าฝนลงเม็ดอยู่ตอนนี้ เก็บบรรยากาศบนเรือมาให้เพื่อนๆได้ดู ไปถึงโน่นก็ประมาณ เท่าไหร่อ่ะ 10 โมง นั่งเรือไปก็ชั่วโมงกว่า ดูท้องฟ้ามืดเลย เพิ่งจะถึง เกาะยาวใหญ่นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ลงไปที หิว ปอกไข่กินก่อน นั่งเรือมาก็ ชั่วโมงกว่า กินไข่ก่อน พกไข่ต้มมาด้วย เพราะว่าที่นี่ตอนขับรถมาก็ ของกินหายากอยู่ แต่ว่าพอมาถึงที่พักแล้วก็ค่อยมาหากินที่ ตรงนี้เอา เดี๋ยวเพื่อนๆดูข้างหน้า บรรยากาศดีอยู่นะคะ โอเค เดี๋ยวค่อยพาไป ชมชายทะเลนะ เดี๋ยวขอกินไข่ก่อน ได้ยินเสียงเหมือนกบ เดี๋ยว ตัวอะไรร้องอ่ะ ไม่กล้าเปิดดู ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวภาพเดินลงไปตรงนี้แป๊บนึง บรรยากาศดีมากเลย สวยมาก เดินไปชายทะเล โอ้เสียงคลื่น ได้ยินเสียงคลื่น เกาะยาวใหญ่นะคะโน่นๆเดี๋ยวไปทะเลชายทะเล ก็จะได้เดินโดนอันนี้ โดนน้ำ อุ้ยสวยสวย บรรยากาศดีมากเลย เสียงคลื่นดังเลยไปดูกัน ต้นอะไรใหญ่ๆ คลื่นแรงด้วยวันนี้ โอ้ยคลื่นแรงมาก สวยจังเลยโอ้ยสุดยอดเลย ว้าวสวยสวยสวย ว้าว โอ้โหสวยมากเลยทุกคน โอ้ยชอบจัง บรรยากาศดีๆแบบนี้ สุดยอดเลยนะคะ อุ้ย